คือเราต้องการดึงเสน่ห์ของเบสออกมาอีกนะเพราะว่าตอนนี้หนึ่งลุคดีมากนะครับสองเสียงก็ดูนะดูสมัยใหม่วัยรุ่น แต่คราวนี้จะทำยังไงล่ะให้มันรู้สึกว่า โอ้โหเบสที่ต้องเป็นแอคอะถ้าเบสชอบแอคอะก็เหมือนกัน ใช่ไหมเขาเขาก็ไม่ได้แบบว่าเขาก็ไม่ได้แบบโอ้โหอะไรมากเขามานิ่งๆเรียบๆแต่เสียงเขาปังเดียวแต่ละคนกดกันตั้งเท่าไหร่อย่างเงี้ยอันนี้ต้องศึกษานะครับนะอันนี้ฝากไว้นะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะแม่ขา
ค่ะเป็นเรื่องที่อาจจะฟังลำบาก อยากให้หนูกลับไปอ่านเนื้อเพลง วิธีสร้างอารมณ์นะคะ หนูจะทำได้ แต่ก็ไม่ใช่ overact
อืม
นะคะสำหรับ Act Chokchai เขาเป็นคนแปลกที่เสียงบอกอารมณ์ได้ เขาไม่ได้ประจงประดิษฐ์ประดอยอะไรเลยนะ เขาร้องธรรมดาแต่น้ำเสียงเขาเนี่ยก็คือสิ่งที่บอกถึงเพลงได้ เพราะฉะนั้นหนูลองฟังให้ดีๆลูก ลองจับให้ดีๆว่า อ๋อเขาร้องอย่างนี้นะ เป็นแบบอย่างได้แต่ต้องไม่ก๊อปปี้นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะมาที่อาร